<laughs> สวัสดีวันศุกร์ค่ะเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยวนะคะ จูนกับอืม ได้ได้รับของขวัญตั้งแต่ฟ้าสางเลยจากอินเดียนะคะ ได้รับได้รับของขวัญจาก ประเทศอินเดียค่ะ ก็คือพันเตมาโนชนะคะ ท่านส่งของขวัญมาร่วมแสดงความยินดีค่ะ เอาเป็นว่าแอนขออนุญาตแบ่งปันความสุขนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอขออนุญาตเพื่อนๆนะคะ แบ่งปันความสุขนี้ให้กับเพื่อนๆในวันศุกร์นี้นะคะ เราไปดูกัน ไม่ใช่อันนี้ค่ะ ไม่ใช่ อ่า เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อืม นี่นะคะ ชึบ อืม <laughs> ค่ะเพื่อนๆ เอ่อ เป็นพระพุทธเมตตาค่ะ ก็มีอายุที่ยืนยาวหลายพันปีนะคะ ใครแล้วแต่ที่ไปพุทธคยานะคะ เอ่อ ไปกับ เอ่อ ดินแดนของพระพุทธเจ้านะคะ ที่ทรงตรัสรู้ที่พุทธคยาค่ะ ทุกคนมักจะเข้าไปกราบขอพรพระพุทธเมตตาและสมหวังทุกคนเลยค่ะ นะคะ ก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขสมหวังกันในวันศุกร์นะคะ สุขสันต์วันศุกร์ค่ะ